กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิมาเบิ่งแม่น้องอาเนยเนาะ แล้วก็น้องกิกกี้ เพิ่นลง เอาเตาลงถ่าน เอาเตาลงถ่านตอนนี้ โอ้ อันนี้บ่กล้าตกใหม่นะ กล้าตกใหม่พี่น้อง สองตา กำลังเอาเตาลง เอาถ่านอัน เอาฟืนลงเตาเนาะ
สบายดีป้าลุง มาซอยแม่น้องอาเนย แม่น้องอาเนยบ่มีหมู่
ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดฮอบทิพย์ก็บ่ได้
บ่ได้บ่
บ่มีฮอดเห็ด
สบายดีพี่น้อง มาลงเตานำแม่น้องอาเนยเด้อ น้องกิกกี้ก็ได้ แม่น้องอาเนยก็ลองดู
แม่น้องอาเนยบ่ลงดอก กิกกี้ลง
บ่ลงมาลูก
บ่เห็นพี่น้องเอ้ย น้องกิกกี้อยู่ใน มันมืด
หมดแล้ว
เอ้ย
โอ้ย สิเข้าไปเฮ็ดผักมันใหม่
สบายดีป้าลุง มาลงเตาซอยแม่น้องอาเนย
เฮ็ดร่องมันใหม่ก็ร่องมันตื้นเขาตื้นเขาน้ำเลย ใหม่บ่หมดทางนี้
ผู้แพมันน้อย
เปลี่ยนกันลงเปลี่ยนกันขึ้นเนี่ย
หมากถั่วไฟฝอย
หมากถั่วเป็นแล้วบ่ เออ อันได้สวนใหญ่ได้สิปลูกหยังซั่นนี่
ว่านไงครับ
นี่นะ ปีนี้สิเอาปลาแดกเป็นละ
สิปลูกหมากถั่วป้าส่ำสิขาย ว่ามันเป็นนี่เนาะพี่น้อง
เขียว
แต่นะ พอได้หลายปานใดก็ยังได้เก็บขายแหละ น้ำพายก็หลายขึ้นเนาะ
มาพื้นตัวมันบ่ไหม้ มาไม่เกี่ยวลูก มันบ่ไหม้เขาลูก
ลงเตาพี่น้อง เฮ็ดซอยแม่น้องอาเนยเนาะ
สบายดีพี่น้อง โอ้ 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 ค่อยๆ ที่เว้ย บาดนะบ้อง
บ่เข้าบาดเปล่า
มา มา มาใกล้ๆ ที่มาเที่ยวได้สิเทิงว่าบนนี้หันมาพี่
รอค้านะ
มันสิไหลลงค่ะ
เออเหงาผิดมันจะนั่งอยู่แล้ว
มันตกลง
หายใจได้อีบ่
หายใจได้อยู่บ่
เตามันเกือกมาส่งนี่ป่ะ มันออกมาทางนี้
หาเธอเลยที่แบบกลางๆจริงๆตัวน้อยตัวแบบพอดี
<coughs> หาได้นะทางนั้นนะ
พอดีนะ ไปอ้ำพอดีนะ นี่มันเชียว
แบบนี้แล้ว ตัวน้อยนี่ตัวน้อยเนาะ
น้องกิกิมึงดูพี่น้องบักใหญ่กะหามผู้เดียว แม่ปุ๊ ไม้ติ้วเป็นฐานแห่งงามเนาะ
เอาตัวใหญ่บ่ลงนะ
เออเอาใหม่ตัวนั้นแล้วเออนั่นแหละ พี่น้องเฮ็ดซอยน้องอะแม่น้องอาเนยเนาะเพิ่นบ่มีผู้ชายกันมาหามซอยกันแบบนี้แหละพี่น้อง พอน้องอาเนยบ่อยู่
เออ ตัวสามตัวอันนี้ตัวน้อยตัว
ไปสิลงเต็มพี่น้องเลย
แม่นเพิ่นสิลงเต็ม <coughs> ขุดขี้ต้มได้สักขุดบ่อนใด
พุดกี่ต้มบ่พูนทาง
งานเนี่ย คนเอา
<laughs>
คนเอา เนาะไอ้ซับกันมาก
ได้
ตัวหน่อยตัวหน่อย
มันใหญ่ไปพี่น้องเอ้ย ทิ้งเอาไว้
แม่น มันใหญ่ไปเนาะหยกพอดีปวดหลัง ร้อยแถวนั้นแล้วนั่นน่ะกิกกี้เห็นบ่น่ะ พี่น้องยังบ่ได้แล้วพี่น้องเลย
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังพากันหามอยู่ ยังบ่แล้วง่ายฮะกับเครื่องเก่าเนาะคอยเด้อ
แม่ทั้งในผู้ขี้ฝุ่นเขาก็ใจจะขาดเลยเนาะ
แม่นฮะกับเครื่องเตาโอ้ยหามแต่หึง ไม่ก็สิเบิดแหละมีแต่ทอใหญ่ๆบัดนี้
แม่น
อันน้อยแล้วอันใหญ่บัดนี้ คอยพอนเผาจะเผาทิ้งไว้
คอยร้อยคอย
เอาเด็ดมีคอนอีกเลย
ให้เขาช่วยแหล่นไหลยังวะ โอ้ แล้วมาห้ามหนึ่งอ้ำพี่ ห้ามสาวนัดบรรณาพี่มาไว้ บ่ได้แล้วง่ายภูเขาไปใจแห่งสีขาดพี่น้องเอ้ยหายใจบ่ได้ ขี้ฝุ่นก็หลาย ลมบ่เข้าเนาะ
โอ้ยเพื่อสิได้เงินพี่น้องเอ้ย
พูด
บอกให้คอย แม่น้องกี้แม่น้องอันนี้สิตายเลยพี่น้อง
หายใจบ่ได้
ใจจะขาด
แม่น นั่งคดอยู่เนี่ย เฮ็ดสามคนสุเพิ่นพี่น้อง
แล้วสิไหมแห้ง เผื่อลายไข่ย่อยพี่น้องเอ้ย
แม่นมันแดดเนาะ แดดมันฮ้อนลมบ่อยากมีปานใด
เอามาลูกไม้น้อยไม้กลางไม้อันนี้มาโลดนี่
อืม
พระยอได้เอามา ซักกันใหญ่เนาะมันจังใหม่ ว่า ตื่นเช้ามาหนายังบ่ได้ช่วยเฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
กะที
หาเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็มาลงเตาต่อ
เงียบเงียบแน่เนาะ โอ้ย หัวกะสิยังยองแบบนี้แหละ
มันแดดนะแดดแห้งแบบ
แม่น
มันอ้าวคือว่าอะไรยามมื้อเช้า
แม่นเอาเรียรอเฮ็ดก็บ่ออกจักเทื่อ ก็เราหาก็บ่ได้ฮอด อู้ไปไกลๆอย่างนั้นเนาะกิ๊กๆเนาะย่างน่ะจนว่าขานี่จนลอยเพิ่นสิมาฮอด
อยู่ไม่น้อยท่านนะกิกี้เก็บมา
เก็บมากิ๊กๆพุ
เก็บมาให้แม่ แม่อันนี้ในร้านนี้นี่
นั่น คุยรถมาทาง
พี่ร้อยพี่ไม้ทางนี้ มันกิกกี้กระดุได้พี่น้องเลย <coughs> เฮ็ดซอย ดุ เฮ็ดเวียกปรับปรับโลดซอย <coughs> ไผหยังเดินทางไหม
ยาย
ยายออกมาหน้าเลยพี่น้อง
เด้พี่น้องยายเพิ่นย่างออกมาหน้าพี่น้อง
ยายออกมาหน้าบ่ โอ้
ออกมาเผากะเนาะ
แม่น ออกมาเผากะเลี้ยงงัวเพิ่นงัวเพิ่นตัวเดียวหั่นแหละ
อย่าให้เพิ่นมาผูกอยู่ในอ้วน
แม่น เพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่นา
แม่นนั่น
หญ้าลายเนาะอยู่ในนาเขาก็เนาะ
สาวสวยมาพี่ สวย
หญ้าลายแต่งัวเลือกกินได้บางทีงัวก็บ่กิน
แม่น พี่น้องน้องกิกกิกะ ตัดไม้มาที่ไสนี่เอาไม้มัน
แต่หน้าเนื้อ
เออ
หน้าเนื้อ
เอาตัวใหม่บ่เบิดบ่เบิดนะเก็บไปแล้วนะ
นี่เลยนี่ตัวใหม่บ่เบิดนี่
เงียบมา
นี่ได้เอาอยู่บ่
มือเต็งเหล็กจนฉีก
พี่น้องได้แพ้จนได้พี่น้องเอ้ย
หัวปูมือแตกพี่น้อง
หามไม้บักใหญ่บ่า ไปถูกหัวประมือตัวเองจนแตก
เกิดเอามักลายนะพี่น้องเอ้ย
จนสั่นดอยๆดอยๆดอยๆอยู่ตอนนี้โอ้ยเจ็บอะไรพี่น้องเอ้ย
แม่น มัน
ล่างก็บ่ได้เจ็บแห้ง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อขอเบิ่งผักเบิ่งผักส้มหน่อยเด้อพี่น้องสบายด
สบายดี
ี
บ๊ายบาย